โลกแห่งคริปโตมันมีอะไรที่พี่คิดว่าน่าจะเป็นบทบาทที่จะเป็นอีก step หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงวงการบันเทิง
สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะ นี่คือรายการ DreamBox by Zipmex DreamBox จะพาคุณไปแกะกล่องความฝันของคนหลาย ๆ คน และวันนี้พิมพ์จะพาคุณไปเปิดกล่องความฝันของคุณอาร์ตอัษฎาค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาร์ต
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องพิมพ์ครับ วันนี้เรามาอีกรูปแบบหนึ่งนะ
ปกติจะอยู่หลังกล้องกับพี่อาร์ตไม่ค่อยได้มาอยู่หน้ากล้อง เล่าให้พิมพ์ฟังนิดนึงว่าพี่อาร์ตเนี่ยในฐานะที่เป็นคนที่เข้า entertainment industry มาเนาะตั้งนานมาแล้วเนี่ยพี่อาร์ตรู้สึกยังไงกับโอกาสที่พี่อาร์ตได้รับคะ
จริงๆไม่ได้เข้ามาตอนเด็กนะ เข้ามาตอนวัยรุ่นตอนประมาณอายุ 16-17 แล้วก็เริ่มจากการถ่ายแบบก่อนก็คือพี่โตที่อเมริกา
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงเวลานั้นที่พี่กลับมาอยู่เมืองไทยมันเป็นช่วงที่มันไม่ได้เป็นช่วงของโซเชียลมีเดียเลย เพราะฉะนั้นการที่บินกลับมาอยู่เมืองไทยเข้าสู่วงการบันเทิงมันค่อนข้างช็อกพอสมควร เพราะว่ามันรู้สึกว่า โลกในยุคนั้นมันห่างไกลกันมาก มันเหมือนไม่ได้เหมือนมันไม่ได้เป็นยุคสมัยนี้ที่สมมุติเราไปอยู่อีกที่หนึ่งหรือว่าอยู่อีกซีกหนึ่งของโลกคือเราจะรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบโดดเดี่ยว เพราะว่าเราสามารถแบบอยู่กับโซเชียลเราก็รู้ว่าเราไม่ได้ไกลห่างจากเพื่อนฝูง
เหมือนเราอยู่โลกเดียวกัน
ใช่ แต่ว่าในยุคนั้นที่พี่กลับมาอยู่ใหม่ๆ คือมันค่อนข้างช็อกพอสมควร ตอนที่มาเมืองไทยแรกๆ ความที่ช็อกก็คืออยากกลับไปอยู่เมืองนอกมาก อยากกลับไปอยู่เมืองนอก เพราะว่า
เพราะอะไรคะพี่อาร์ต
พ่อแม่เขาหลอกให้พี่มาอยู่เมืองไทยแหละ เพราะว่าความที่คนเข้าใจว่าพี่เป็นลูกครึ่ง แต่
ค่ะ
จริงๆแล้วพ่อแม่เป็นคนไทย แล้วก็พ่อแม่เขาก็รู้สึกว่าในยุคสมัยนั้นเขาก็กลัวว่าเราจะเสียความเป็นคนเอเชีย เสียความเป็นคนไทยเลยก็ส่งกลับมาโดยที่เขาก็ไม่ได้มีตั๋วให้เรากลับไป เขาให้ทางญาติทางป้าตอนนั้นแบบยึดตั๋วเครื่องบินเลยพี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงดีก็คือต้องหาทางที่จะต้อง ซื้อตั๋วเครื่องบินของตัวเองเพื่อที่จะบินกลับไป ก็คือก็ติดต่อทางโมเดลลิ่งที่เคยติดต่อพี่ช่วงซัมเมอร์เพราะว่าทุกครั้งที่พี่กลับมาช่วงซัมเมอร์
ค่ะ
มาเที่ยวเมืองไทยก็คือจะมีพวกโมหรือพวกโมเดลลิ่งติดต่อมาให้ถ่ายแบบหรือว่าให้ถ่ายงาน
ค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นแบบเป็นเหตุผลที่เข้ามาสู่วงการบันเทิงครับ
งั้นมองอย่างนี้ได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วพี่อาร์ตไม่ได้อยากที่จะเข้ามาในวงการบันเทิงตั้งแต่แรก
ใช่ใช่เพราะว่าตอนที่อยู่อเมริกาตอนนั้นคืออยู่มหาลัยกำลังเรียนชีวะอยู่ biology
โอ้
biology คือเป็นคนละสายเลย เพราะว่าน่าจะเตรียมตัวที่จะเป็นหมอฟัน ซึ่งอันนี้รู้สึกว่ายังไม่เคยคุยที่ไหนมาก่อนเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้เลย
แล้วจากตอนนั้นพอพี่อาร์ตกลับมาอยู่ที่ไทยนะคะพี่อาร์ตก็ได้มีโอกาสบริหารงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือตอนที่เข้ามาบริหารงานตอนนั้นก็ได้รับโอกาสจากคุณหมอประเสริฐ เพราะว่า ตอนนั้นมีพี่คนหนึ่งที่เขาน่ารักมากเลยอะแต่ตอนนี้ท่านเขาเสียชีวิตไปแล้วเขา หม่อมหลวงนันทิกาเขาเคยเป็น VP ของ Bangkok Air ก็ ตอนนั้นเป็นช่วงที่พี่กลับมาบวชแล้วก็เป็นช่วงที่พี่รู้สึกว่าพี่น่าจะอยู่สิงคโปร์จนอิ่มแล้วเพราะว่าตอนนั้นอยู่10กว่าปีพอกลับมาบวชก็คือทางพี่อ้อยเขา ก็ทาบให้ไปเป็น Director of Entertainment สำหรับช่องที่คุณหมอเขาเปิดในตอนนั้นก็เป็นช่องภาษาอังกฤษที่จะเปิดรับอาเซียนในยุคนั้นทำตรงนั้นมา2ปีแล้วก็หลังจากนั้นประสบการณ์ในเรื่องของบริหารก็ได้ไปอยู่กับ Tencent ก็อยู่กับ Joox ประมาณ2ปีเหมือนกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอยู่ที่ True Digital Platform
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนที่ อยู่เบื้องหลังของ Zipmex ด้วย
ทำให้พวกเราสองคนได้เจอกันนะคะพี่
ใช่แล้ว
แล้วก่อนที่พิมพ์กับพี่อาร์ตจะได้มาเจอกันเนี่ยแหละค่ะพี่อาร์ต รู้เกี่ยวกับ Zipmex ได้ยังไงคะ
ก็เริ่มศึกษาเป็นภาพกว้างก่อนเรื่องแบบ currency cryptocurrency เรื่อง Bitcoin Ethereum เรื่องแบบ Trading platform แล้วก็ currency exchange Zipmex หลักๆก็คือ operate ในเมืองไทยคริปโตอย่างหนึ่งที่พี่ได้แบบมาสัมผัสคือ มันมีความแปรปรวน <laughs> มันมีความแปร
มันไปไวมาก
มันแปรปรวนไวมากซึ่งแต่ก่อนพี่ว่าอันนี้แหละเป็นเหตุผลที่พี่มีความลังเลแต่การที่เข้ามาศึกษาจริงๆก็ทำให้รู้สึกว่าอ๋อเราต้องติดตามมันเราต้องติดตามมันและเข้าใจมัน
มันมีผลต่อ การดำรงชีวิตของเราไปแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันต้องอาศัยความสะดวก เพราะว่าทุกอย่างมันค่อนข้างรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็พอมันเป็นสิ่งที่ทุกคนมันทำกันเป็นส่วนรวมคือถ้าเราไม่ตามมันนะเราก็จะช้า
ทีนี้พี่อาร์ตมีมุมมองต่อเรื่องของ การนำมาใช้คริปโตเนี่ยยังไงคะพี่อาร์ตมองว่าในอนาคตใกล้ๆเนี่ยพี่อาร์ตจะไปซื้อกาแฟเนี่ยพี่อาร์ตจะจ่ายด้วยคริปโตเนี่ยพี่อาร์ตเห็นภาพนั้นในหัวหรือยัง
คือเห็นอยู่แล้วเรื่องของแลกเปลี่ยนคริปโตอันนี้เห็นอยู่แล้วแต่ว่าพี่ว่าเดี๋ยวพี่มาแชร์เรื่องของความเป็นศิลปินมากกว่าว่าโลกแห่งคริปโตมันมีอะไรที่พี่คิดว่าน่าจะเป็นบทบาทที่จะเป็นอีก step หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงวงการบันเทิงแม้ว่าจะเป็นแบบอาจจะเริ่มต้นจากความเป็น niche ก่อนแต่ต่อไปก็อาจจะขยายที่เป็นเรื่องปกติก็ได้ Non fungible token มันจะดีมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นศิลปินแม้ว่าจะเป็นคนที่เขียนเพลงเป็นนักร้องเองหรือเป็นคนที่ วาดภาพคือดีไซน์ภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้มันจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของลิขสิทธิ์ของความเป็นศิลปินเป็นทรัพย์สินที่เราแลกเปลี่ยนกันได้ถ้าย้อนกลับมาที่เรื่องของความเป็นศิลปินสมมุติพี่แต่งเพลงเพลงหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะมันคือการ
คือ ปกติมันจะต้องเข้าสู่ centralize คือต้องมีค่ายเพลง
อ่า
คือทุกวันนี้มันก็แต่งเพลงได้อาจจะแบบ release ใน YouTube หรือ release อะไรแบบนี้แต่ว่า NFT มันจะให้ ความมั่นคงของลิขสิทธิ์ของ Ownership ของสิ่งนั้นที่พี่ผลิตออกมา แล้วก็การที่ผลิต สิ่งนั้นออกมาคือ พี่ได้ผลประโยชน์เต็มๆ
คนอยู่อีกซีกโลกหนึ่งนะคะ อยู่อีกซีกหนึ่งของโลกเนี่ยสามารถซื้อ NFT ของพี่อัพได้ด้วย
ใช่ คือถ้า อันนี้คือพี่
มันเหมือนเปิดตลาด
สมมุติแต่งเพลงชื่ออัสดาขึ้นมา แล้วก็คือล็อกเอาไว้ในบล็อกเชน เพลงอัสดาเป็นของอัสดา มันมีพยานในบล็อกเชน คือมันไม่สามารถที่จะไป เอาไป ทำใหม่หรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าอันนี้คือลิขสิทธิ์พี่ พิมพ์อยู่อีกฟากหนึ่งอยู่เยอรมัน พิมพ์สนใจ พิมพ์สามารถซื้อ
พิมพ์สามารถซื้อได้และพิมพ์สามารถเป็นเจ้าของของสิ่งสิ่งนั้นได้ด้วย
ก็คือเท่ากับมันไม่มีตัวกลาง คือเท่ากับเป็นคนที่
ใช่
originate มันคือมาจากตัวพี่เอง อันนี้คือมันจะเป็นการ protect การป้องกันศิลปิน คือ NFT พี่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก เพราะว่าในอนาคตคือมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง มันอาจจะเป็นสำหรับช่างภาพที่ชอบถ่ายรูป ก็คือสามารถที่จะ ทำผลงานตัวเองเป็น NFT
ต้องค่ะ
หรือว่าเพลงเป็น NFT บุคคลก็สามารถที่จะทำตัวเองเป็น NFT ได้ด้วย
พี่อาร์ตมันก็คือนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะคะพี่อาร์ตนวัตกรรมที่ทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นและกระจายไปหลาย ๆ ที่เหมือนกับว่าอีกซีกโลกหนึ่งอย่างเงี้ยก็สามารถรู้จักอัสดาได้ ทีนี้ทำไมพี่อาร์ตถึงมองว่า Zipmex เป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจคะ
คือเนื่องจากที่เล่าให้พิมพ์ฟังว่าคือการ research แรก ๆ เลยก็คือได้ทำความรู้จักกับบริษัท Zipmex ที่พอแบบรู้ว่ามันก่อตั้งที่สิงคโปร์ด้วยแบบ founder Marcus Lim แล้วพอเข้ามาก็คือรู้สึกว่ามันมีการ เติบโตในการที่ offer ฟีเจอร์ใหม่ๆในตัวแอปเรื่อยๆ ผู้บริโภคสามารถที่จะเลือกฟีเจอร์แล้วก็มีการพ่วงกับไลฟ์สไตล์ด้วย อย่างเช่นแบบมีทุกวันนี้ก็รู้สึกว่า Zipmex ก็จะมีแบบพันธมิตรเยอะพอสมควรแล้วก็ในความที่อะไรที่มาใหม่ๆ
เยอะ
ก็จะมีการสนับสนุน
วันนี้เราก็ได้ใช้เวลาของพี่อาร์ตเป็นอันสมควรแล้ว พี่อาร์ตพอที่จะมีอะไรที่จะฝากกับคนทางบ้านบ้างไหมคะ
ถ้าจะฝากทางบ้านนะครับก็คือก็จะกลับมาเรื่องของคอนเซปต์กับธีมของรายการก็คือ DreamBox ก็คือเป็นแกะกล่องความฝัน ก็อยากจะฝากว่าความฝันของเราอ่ะมันไม่ได้มีผิดมีถูก คือไม่อยากให้มันเป็น cliché cliché ก็คือเหมือนกับเวลาเราฝันมันต้องใหญ่โตหรือว่าต้องไปห่างไกล คือความฝันอาจจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายก็ได้ อย่างความฝันของพี่ก็คือทุกวันนี้พี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็อยู่กับความฝัน คือสุขภาพแข็งแรง ดูแลครอบครัวได้ ดูแลพ่อแม่ได้ คือ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็เป็นความฝันของตัวเองแล้ว
และวันนี้พิมพ์ต้องขอขอบพระคุณพี่อาร์ตมากๆค่ะที่ได้สละเวลามานั่งพูดคุยกับพิมพ์ในบทบาทที่ต่างไปจากเดิมนะคะพี่อาร์ตปกติพี่อาร์ตจะเป็นคนสัมภาษณ์วันนี้พิมพ์เป็นคนสัมภาษณ์พี่อาร์ตนะคะก็ไม่มากก็น้อยนะคะหวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้รับเรื่องราวและประสบการณ์ดีๆจากการที่เราสองคนได้พูดคุยกันนะคะแล้วก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Zipmex และโซเชียลมีเดียของ Zipmex นะคะวันนี้พิมพ์และพี่อาร์ตอัสดาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ